สวัสดีครับทุกท่าน ผมแชมป์จาก Channel Dice Gaming ครับ เรื่องวันนี้เป็น Rogue สายหาของ PVP นะครับ จากที่ได้สัญญากันไว้ว่าจะทำให้ดู ก็ทำขึ้นมาเป็นแนวทางครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดู มีข่าวหนึ่งของ exe ครับคือซึ่งเขาจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ Airtime นะครับ เป็นการดึงข้อมูลเก่าตอนที่ Asiasoft บริหาร ก็จะมีตัวละครเก่า เดี๋ยวผมคิดว่ามันน่าจะมีผลต่อราคาของในตลาดครับ เพราะว่าบางคนอาจจะเทขายของขาย ไอ ดี เพื่อที่กลับไปเล่นเซิร์ฟเก่านะครับ ก็ใครที่จะซื้ออะไรก็เช็คราคากันให้ดีครับ เดี๋ยวมาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ของสวมใส่ครับ ผมไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าหลายคลิปก็ลงไปแล้ว พวกสาย AGI นี่เราเริ่มอัพที่ Strength AGI Dex ครับ จะได้สามค่าเลย ของใส่ก็เสื้อบวก Strength ครับ เสื้อปิกกี้ โล่นะครับ ก็เป็นโล่กบธรรมดา รองเท้าหมาดำ แล้วก็ที่พิเศษหน่อยก็เป็นลิงแมนติสครับ เพิ่ม Strength รวมแล้วก็เพิ่มประมาณสี่เลยนะฮะ เยอะทีเดียว ค่า status นี้ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครชอบความเร็วหน่อยไม่ต้องอัพ VIT ที่ผมอัพ VIT เพราะว่าบางทีเรา PVP ครับ VIT ก็สำคัญ เอาไปชนได้ด้วยครับ อาวุธในคลิปนี้หลักๆมีอยู่สามอย่างนะครับ ก็คือเป็นดาบมือเดียวสองไฮด้าครับ แล้วก็มีเป็นมีดสองมดนะครับ คือเน้นไปได้ทุกที่ครับ นี่ครับเบิ้ลก็ประมาณหกร้อย แล้วก็มีธาตุครับที่จะมาทดสอบให้ดู เบิ้ลทีก็ประมาณเก้าร้อยครับ แรงกว่า ค่อนข้างเยอะทีเดียว มาดูที่ skill ครับ อันนี้คือยิ่งเราอัพเยอะนะครับทำให้เรามุดดินและเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น Snatcher ครับ เวลาตีนี่มันจะทำให้เราสามารถขโมยได้ไปด้วย ก็ไม่ต้องกดเองนะครับ Steal Coin ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ ขโมยเงินจากศัตรู แล้วก็ Back Step skill สุดฮิตนะครับ อันนี้ครับ skill ดาบครับ ยิ่งอัพเยอะคือมันจะเป็นมันจะเป็นการโจมตีแบบไม่ไม่คิดการป้องกันนะครับ ผมคิดว่าคนที่เล่น PVP ก็ถ้าใช้ดาบนะครับ ควรจะอัพ แต่ถ้าเกิดไม่ใช้ก็ไม่ต้องอัพครับ อันนี้ครับ skill มุดแล้วก็สามารถขึ้นมาโจมตีทำให้มึนครับ อันสุดท้ายก็คือจิ้มระวาบครับ เดี๋ยวมาทดสอบ skill ให้ดูนะครับ นี่ครับมุดขยับ แล้วก็ back step back step นี่คือเราต้องอยู่ข้างหลังเท่านั้นนะครับ เราถึงจะใช้ได้ อันนี้เป็น raid ครับ แล้วก็จิ้ม warp ใช้อาวุธอะไรก็ได้นะครับ ก็จะ warp มาถ้าเป็นอาวุธท่านี่ผมว่าแรงที่สุดครับ ประมาณเนี้ยสามพันกว่า ซึ่งเวลาเก็บเลเวลอาวุธธาตุแน่นอนครับ มันทำ damage ได้ได้เร็วกว่าด้วยครับ แล้วก็แรงกว่า นี่นะครับ ประมาณ สามพัน แต่ถ้าเป็นมีดธาตุนี่อย่างที่เห็นนะครับ สามพัน กว่าๆ ก็เวลาตีด้วยดาบเนี่ยมันจะไม่เบิ้ลครับ แต่มีข้อดีข้อเดียวคือมันเท่ครับอ๋ออีกข้อนึงครับมันแรงกว่า อันนี้ก็สำคัญ นี่ครับ พอใช้มีดธาตุนี่มันจะไวมากเลย นี่ใช้ธาตุ ธาตุไฟ ขึ้นพันนะครับ สำหรับคนที่ขี้เบื่อครับ อยากไปหลายๆที่ก็ผมแนะนำเป็นมีดสองมดนะครับ หรือจะใส่เป็นหมีดำก็ได้ แต่หมีดำนี่มันจะเสียเสีย เอส พี เวลาเราโจมตีก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ก็ไปได้ทุกที่ครับ หรือถ้าเกิดเราคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะหาตังค์ตรงนี้ ผมแนะนำมีดธาตุธาตุลมนะฮะ เพราะไปค่อนข้างได้หลายที่เหมือนกัน ไปตีโซฮีก็ได้ ไปตีจระเข้ก็ได้ ไปบาบิลันก็ได้ครับ หาของหลายๆอย่าง นี่ครับ พอมาบาบิลัน มาทำให้ดูครับว่าเวลาลากเก็บเลเวลนี่ทำไง ปึ๊บ ระวังเวลาโดนโจมตีนิดนึงนะครับ มันจะทำให้ชะงัก ก็พกของปั๊มกันไปด้วยถ้าเวลาใช้ เพราะส่วนใหญ่ monster ที่เราไปตีนะครับ พวก พวกที่ต้องเป็นใช้ธาตุ ธาตุน้ำนะฮะ ไอ้พวก monster ธาตุน้ำนะครับ มันก็จะ def น้อย เนี่ย พวกนี้นี่ขายได้ทั้งนั้นเลย การ์ดเพน การ์ดม้าน้ำ มาดูโซฮีกันบ้างดีกว่าครับ ถ้าเป็นโซฮีนี่ขึ้นพันเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นมีด มีดมดธรรมดาก็เกือบพัน อยู่ที่ตัวที่เราไปตีด้วยครับ แต่ผมแนะนำให้ให้ดูก่อนดีกว่าว่าเราจะไปตีตัวอะไร ส่วน step การ back step ครับ พอกดแล้วก็รีบเดินไปข้างหลังแล้วกดอีกรอบนึงครับ ก็จะยากหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดเป็นคนนะครับ monster ก็ฝึกกันได้ครับ ไม่รู้ว่าถึงเวลานี่เขาจะมี delay เยอะกว่านี้ไหมนะครับ ก็ต้องลองดูกันไป ลองดูนะครับว่าเราจะหาอะไรก็ ยังคงแนะนำมีดธาตุครับ เวลาหาของมาดูมากนะครับ เวลา พี่ๆอันนี้ใส่มีดสองมดนะครับ สามพัน นี้ดาบไฮด้า สี่พัน ครับ แรงกว่านี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว นี้เป็นมีดธาตุครับ สมมุติว่าเราไม่ใส่อะไรเลย ก็มันจะเบิ้ลนะครับ ลองดูสำหรับคนที่คิดว่าต้องการความเร็ว แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดประหยัดซื้อมีดครับ เพราะว่า มัน มัน มันเบากว่าก็จริง แต่ว่าพอตีเนี่ยมันเบิ้ลได้ จบคลิปแล้วนะครับสำหรับ Rogue สายหาของแบบคร่าวๆ คลิปต่อไปครับ เป็นเกี่ยวกับ Rogue สายธนูหรือว่าสายถอดนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวป่วนเลยสำหรับ PVP Guild War แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ ถ้าเกิดถูกใจก็ฝากกด like หรือกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า ต่อไปก็จะแนะนำเกมใน Steam ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้าง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ